ฮัลโหลสวัสดีชาวเกมเมอร์ล็อกทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมนายเกมเมอร์ในการ G Gamer Lock ที วี นะครับโอเคนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม How to Survive นะครับ เอาชีวิตรอด วิธีเอ้ยเอาชีวิตรอดอย่างไรใช่ไหมเออ นี่ผมจะมาเล่น StoryMode นะครับ หนึ่งเพลง ผมก็เล่นไปหน่อยนึงแล้วแหละนะ แต่นี้จะมาเล่นใหม่หมดเลย ตัวไหนดีนะลองใช้นี่ดีกว่าแบบบี้อะไร ใช้ตัวผู้หญิงระดับมี normal Iron Man normal ผมก็ว่ายากแล้วนะ Iron Man นี่ไม่รู้จะขนาดไหนอะ
Mayday! Mayday!
ไม่ได้ไม่ได้
Mayday! This is Scamper V L two eight four one.
อะไร
Our position, two nautical miles southwest of Los Riscos Island. We require immediate assistance. Our controls are out.
เพราะว่า เรานั้น เดินทางมากับเรือแต่เรือล่มอ่ะ
Visibility four. Mayday! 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 This is the Coast Guard Station, Brants Point, Scamper V L two eight four one.
เออแล้วก็ไปติดเกาะเกาะหนึ่ง บนเกาะนี่ก็เต็ม ไปด้วยซอมบี้
Coast Guard Station, Brants Point, Channel one six.
อะไรประมาณ นี้
Your trajectory is high.
นะครับ
Keep your course. Over. Coast Guard, please confirm. Reef right ahead.
อืมสายตัดไปแล้ว นี่เวลาบ่ายโมงใช่ไหมเนี่ย
Help!
โอ้ช่วยช่วยด้วยโอ้อะไรเนี่ย
Ah.
โอเคแล้วตื่นมาอยู่กันบนเกาะแห่งหนึ่งนะครับ โอเคเอ้ก็ตอนนี้ผมเล่นไปแล้วหน่อยหน่อยนึงนะครับอืมนี่ก็เล่นใหม่ให้ดูเลยนะเอาให้คนดูรู้เรื่องนะไม่ใช่เอาให้ผมรู้เรื่อง โอเคไปคุย
Hey, you, you,
เฮ้คุณได้โปรดโอ้
you. I need, I need. There are monsters everywhere on this. I managed to keep, manage. Listen.
มันก็ว่ามันให้เราไปหาสมุนไพรโอเค เอาสมุนไพรไม่มัน มากดแท็บเพื่อดูแผนที่ดูแมป โอเคไปหาสมุนไพร spacebar วิ่ง เออ ไหนว่าสมุนไพร เฮ้ย โอเค คุณอืม mission complete โอเคครับมันก็อืมได้ไปมันก็ดีขึ้นอาการดีขึ้น
Hey, hey.
มา เนี่ย
My name, my name's An- my name's Antro. My name's Antro. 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 Uh, many of us. Ramon, I, Ramon is in, Ramon, please, Ramon is in, please, Ramon is in, please. Listen, fine, listen, fine, listen, fine, listen.
มันก็ให้ไม้เรามาท่อนหนึ่ง โอเคมาค้นกัน โอ้โหเจอกล่องพยาบาลเลยหรือนี่ นี่มันก็จะเป็นหนังสือสอนเราเล่นอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าผมดูหมดแล้วอะ งั้นไปต่อเลย อืมเจอซอมบี้ตัวแรกอะ อืม เฮ้ย วัดกดคลิกค้างก็หัว ทุบทีหัวแตกเลยอืม ไม้ โอเคครับเราไป หาลามอนเออ นี่ก็จะเป็นคู่มือบอกนะครับว่า เออเอาพืช กับอะไรวะเนี่ยหนังอะไรไม่รู้นะมาเป็นที่พันแผลได้ นะ เฮ้ย สมุนไพรเออ อืม นี่เป็นหนังสือคู่มือสอนดูหมดแล้ว เล่นเป็นแล้วนะ เลือดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะตัวผู้หญิงนี่นะ อีกตัวหนึ่งนี่เลือดอย่างเยอะ เฮ้ยได้แล้วเว้ย หนังซอมบี้เหรอไม่แน่ใจนะ เนี่ยเอามาค้าของกับ สมุนไพรเนี่ยมันจะได้ที่พันแผลนะ อะไร อะไร โอเคต้องไปหาลามอน อะไรเล่า อี โอ้โห skill ยังโหด เนี่ยพืชอะไรไม่รู้เก็บเก็บไปก่อน อืม ตายตายตาย อะไร เกมนี้ตอนแรกผมคิดว่านั้นจะเป็นแนวคล้ายๆ .A อะแบบใช้เมาส์กดแล้วเดินอะแต่ไม่ใช่ครับเดินมันกด W A S D นะ เมาส์เนี่ยเอาไว้โจมตีอย่างเดียวอะ อืม นี่ โอ้เยี่ยม ผมดูในนี้มีอะไรไหม มีไหมผมอะไรไม่รู้เก็บมาครับ โอเค หายซอมบี้เต็มเลยเว้ยตรงนี้ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา โอ้ยมันลุมแล้วมันลุมแล้ว อย่า โอเคได้หนังนี่มาอีกแล้วครับครับที่พันแผล เยี่ยม ไอ้หวดหวดมาดิเข้ามาดิ มาดิแรงค่อนข้างน้อยกว่าตัวผู้หญิงนี่มันตี เอาอะไรอ๋อผู้หญิงนี่มันแม่นธนูอ่ะเออใช้ธนูยิงอ่ะผู้ระยะประชิดนี่จะใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอ้ มีอีกเหรอวะ เนี่ยเป็นตัวผู้ชายนี่หัวที่หัวหัวหัวปิวอ่ะ อืม โอเคมา หวด หวด เราก็มาหาลามอนนะเนี่ยคุย
Hey, who are you?
เนี่ยคุยเป็นใครอ่ะ
And where's Andrew? You met Andrew?
เออ
Yo, if they bit me, listen, here. Okay.
โอเคมันก็ให้มีดสปาร์ต้าเรามา ลามอนโอเคเวล up level up ได้มาแล้ว up skill ครับ นี่ up skill โอเค นี่เราก็จะก่อไฟได้แล้วนะครับเมื่อ up skill ใช่ไหมจุดกองไฟได้แล้ว นี่อ่า มันก็จะได้ไม้เข้าเพลิง เราทำอาหารก็ได้นะเออไปเอาเนื้อกวางเนื้ออะไรมา นะครับลามอน เดินกระเพกกระเพกไปไหนครับ
Here's the plan. It's damaged, but Andrew especially. Problem is, civilian. They only... I'll give you my personal.
กองไฟจุดเรียบร้อยแล้วแล้วไงต่อล่ะ
Great. If they come after.
เฮ้ยมันก็ให้ flashlight มาให้ไฟฉายเออ แล้วต้องไปไหนต่อ คุยกับมันอีกแล้ว
Before we crash, we fly machete and flag. If this world, do you understand? Good luck to you, my.
ให้ถังมาเหรอ เฮ้ย มันให้เราเดินทางไปที่นู่นนะครับไปทำไปทำ quest โอเคนี่ก็ใกล้ตอนคืนแล้วนะ อ่ะวดวด อืม ไฟไหม้ซะ โอเคป้ายป้าย ตอนคืนนี้อันตรายนะต้องมีไฟฉายนะถ้า ถ้าไม่มีไฟ นี่มืดมองไม่เห็นอะไรเลยนะเราก็จะโดนโจมตีได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวไปทางโน้น โอเคมีกองหญ้าใช้ไฟเผาเอานะ หรือไม่ก็ใช้มีดสปาร์ต้าฟันเอาก็ได้นะถ้าไม่อยากเผา มาดิ มาดิ มา โดนไฟไหม้ซะ โอเคมาทางนี้ เผาอีกแล้วอืม โอเคไปต่อเฮ้ยสมุนไพรเยี่ยมเฮ้ยความ โอ้ เดี๋ยว ครับถุงครับที่บันแผลแป๊บ อะไรเล่า อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา หวดหวด เฮ้ยอย่าเข้ามาเว้ย นี่ก็ตกเย็นแล้วใกล้จะกลางคืนแล้วเนี่ย เฮ้ยอะไรเล่าโดนไฟไหม้ยังตามมาอีกโอ้เอ้ากำ มาผิดทาง โอเค มาหวด เฮ้ยอะไรโดนไฟไหม้แล้วยังตามมาได้อีกอะไรวะเนี่ย เฮ้ยออกไป ออกไป อะไรแล้ว โอเค เฮ้ยน้ำแอ่งน้ำ เอาชิบหายไฟดับ หาย ไฟดับแม้ยังมี flashlight อยู่นี่ไอตัวเนี้ยชอบโจมตีตอนคืนไอตัวที่มันคลานอยู่อะต้องระวังไว้นะเพราะมันจะมาเฉพาะตอนคืนอะมันกลัว มันจะกลัวแสงเออ เดี๋ยวดื่มน้ำ อืมอะไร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  อะไรแล้วอี ให้เรามาเอาของในนี้เหรอวะ ไอ้นี่เปิดปุ๊บจะมีเสียง โอ้ยมาเอาถัง ปิด กำแล้ว มีไฟฉายอยู่ หายแล้วเว้ยซอมบี้มาเต็มเลยครับ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาไอเสียงเสียงนี่มันจะดังนะ ถ้าเปิดประตู มันจะกลับเป็นสีเขียวต่อเมื่อเราจะฆ่าซอมบี้หมดละ โอ้มันลุมมันลุมอะไรตอนนี้แล้วอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอา เดี๋ยวผมขอใช้พยาบาลก่อนดีกว่า ใช้ที่พันแผลโอเค เอาเว้ยลุยละ เปิด มา สับหัว สับหัว ตายโอเค โอ้ย ไปเอาดูของได้มีอะไรอีกไหมเอ่ย เคไม่ก็กลับไปหาไอ้ลามอนเหมือนเดิมนะครับ เยี่ยม นี่กิ่งไม้ใหญ่แบบนี้ เป็นธนู ยังไม่มีกิ่งไม้ใหญ่อะทำธนูไม่ได้ทีนะครับ เดี๋ยวหากิ่งไม้ใหญ่ก่อนดิ เออไม่มีทีวะ เจอเครื่องไม้เครื่องมือ โอเคครับ โหตอนคืนนี้มืดวะอันตรายมีอยู่รอบตัวเลยนะครับ เฮ้ยนั่นไงล่ะ มองไม่ค่อยเห็น อะไรแล้วอะไรแล้ว นี่ล่ะ อืม โอ้ตอนคืนนี่อันตรายเว้ย มืดก็มืด เฮ้ยนี่อย่าตามมามันหลังอย่าตามมาอืมตามมาทำไมตามมาทำไม ตามมาทำไมนะหาเรื่องตายเหรอ เอ้ยอะไร อะไรโอ้ยนี่ลุมลุม อะไรตัวนี้มันจะกลัวแสงนะจะโผล่มาเพราะตอนกลางคืนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมาเป็นฝูงเลย มากำแล้วกำแล้ว โอ้ต้องกลับทางนี้ซะด้วย บัดซบบัดซบ วัดอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาดิอือ โอเค เฮ้ยอะไรอะไรอะไร อะไรเล่า โอ้โหวัด ตบ โอเคใช้ที่บันแผลก่อนเดี๋ยวเลือดหมดขึ้นมาแล้วงานเข้านะ โอเคต้องไปทางนู้น หืม โอเค โหมืดด้วยตอนคืนนี่อันตราย เฮ้ยอะไร อะไรเล่า เออ อย่าเสือกอย่าเสือก อืม นี่ นี่ตัดหัวเสีย โอเคกลับไปหาลามอน เยี่ยมกลับมาแล้ว
Ah, well,
โอ้
shit.
Mission complete อืม โอเคไปคุยคนตรงนู้นต่อนะครับโอเคเอาไว้ต่อ part หน้าแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับโอเคนะ เจอกันใหม่ที่เออเจอเจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ